วันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมส่งกำลังใจให้กับพระเอกหนุ่มนนกุลชานน สันตินธรกุล ที่เพิ่งสูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รัก คุณแม่เพ็กแฮ สันตินธรกุล ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา 9 มิ.ย. เป็นคืนสุดท้ายของพิธีสวดพระอภิธรรม ซึ่งมีคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยอย่างเนืองแน่น นนกุลเปิดใจทั้งน้ำตาเป็นครั้งแรกถึงอาการของคุณแม่ว่า คุณแม่ต่อสู้กับโรคมะเร็งมายาวนานกว่า 10 ปี แต่ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ พูดคุย หัวเราะ และทานอาหารได้เหมือนคนแข็งแรงทั่วไป แต่ในวันเกิดเหตุ คุณแม่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดอย่างหนัก จึงรีบพาส่งโรงพยาบาล แพทย์พยายามยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจหลายครั้ง แต่สุดท้ายชีพจรก็ไม่กลับมา นนกุลเผยว่า ตอนนั้นผมเพิ่งเสร็จจากงานอีเวนต์ ส่วนคุณพ่ออยู่บ้าน ผมไม่เคยเห็นอาการแบบนี้ของแม่มาก่อนเลย มันรวดเร็วมาก คุณหมอบอกว่าแม้จะมีปาฏิหาริย์ก็ไม่สามารถยื้อไว้ได้แล้ว เขายังเล่าว่า ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัด ต้องรอผลชันสูตร แต่ครอบครัวก็พยายามเข้มแข็ง จัดการงานศพให้ดีที่สุดก่อน และเมื่อถามถึงการรับมือกับความเศร้า นนกุลบอกว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวความรู้สึกมันจะออกมาเอง อีกหนึ่งคนสำคัญที่เขากล่าวขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ก็คือแอฟ ทักษอร นนกุลบอกว่า พี่แอฟเป็นทุกอย่างให้จริงๆ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือช่วยจัดการภายในงานศพ พี่แอฟช่วยเต็มที่ทุกด้าน ทำให้ทุกอย่างราบรื่นกว่าที่คิดไว้มาก สำหรับพิธีฌาปนกิจคุณแม่เพ็กแฮ มีขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้ 10 มิ.ย. ณ เมรุวัดธาตุทอง พระอารามหลวง เวลา 17 นาฬิกา หลังจากนั้น ครอบครัวจะนำเถ้าอัฐิไปลอยอังคาร โดยยึดถือความเชื่อดั้งเดิมของครอบครัวว่า ไม่ควรเก็บกระดูกไว้ เพื่อให้ผู้ล่วงลับได้ไปเกิดใหม่ หรือไปสู่สุคติอย่างสมบูรณ์